พี่ชมอีกเรื่อง วันเกิดพี่สายฟ้าโปรเจกต์สายฟ้า-พายุที่จัด
ค่ะ
ที่ซอย ซอยอะไรนะ
อ๋อ ซอยร่วม
ซอยบ้านเก่าอะค่ะ
ซอยเออซอยร่วมซอยบ้าน
อ๋อค่ะ
เออ
เก่า
ซึ่งหลายคนรู้สึกแบบว่าอุ้ยทำทุกปีเลยขนาดย้ายบ้านไป
ค่ะ
ขนาดย้ายบ้านไปอยู่
แล้วก็ยังทำ
ค่ะ <chuckles>
ก็ยังแจกอยู่ก็ยังทำอยู่
ค่ะ ก็ย้ายไปแล้วแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ขายที่นั่นอะเนาะ แล้วก็ เขาเกิดตรงนั้นไงคะ เขาเกิดตรงนั้นก็ มันก็ผูกพันแหละ เออ ผูกพันค่ะ ก็ ถือว่าได้ คือเหมือนจะพูดยังไงอะ เหมือนซอยบ้านอะมันก็เหมือนละแวก
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านใช่ มันก็เป็นความคุ้นเคยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าได้ ได้ ได้ตอบแทนเขาเล็กๆน้อยๆด้วยอย่างเงี้ย
อืมอย่างคนคนเห็นภาพคนก็บอกว่าดีใจที่เลือกไม่ผิดที่เป็นแฟนคลับบ้านนี้
โอ้โห ขนาดนั้นเลย <laughs> ก็ขอบคุณค่ะ
เออพี่ชมรู้สึกไงว่าแบบหลายคนรู้สึกว่า
ขอบคุณค่ะ แต่ก็ มันไม่ได้แบบ ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร เออค่ะ
เหมือนเราก็ทำแบบความรู้สึกเราธรรมชาติเราอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แสดง